สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า โอ้ยว่าแม่งสิบ่มาลูกหลามาสุดท้ายหมู่
ครับอืม
มาเอาโค้งสุดท้ายคักตัวนี้
มาโค้ง
FC
เอาโค้ง
สุดท้าย
เพิ่น
สุดท้ายเลยแม่
ครับ
จ้า
มาสามรอบแล้ว
อ่า
บ่พอกัน
ครับ
อ่า
จักเที่ยแม่
แต่ว่าก็ซับไปซับมานี่แหละมัน
ครับ
ตันก็เสียดาย FC เลขก็ได้โอ้ยยายหน่อยมาจมอยู่
ออกย้อนหลังเนาะแม่เนาะ
บอกเลขเพิ่นก็บ่ถือเพิ่นสิบ่เบียบ่เซ็งบ่เนาะแต่ว่าก็เป็นแนวทางเนาะ FC แต่ว่ายายน้อยก็อยากให้ถือสุคนแต่ว่ามันมาเตะหลังยายน้อยก็หงายหลัง
จ้ะ
อื
ทวนคือกัน
ม
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังโชคดีตรงที่ว่ายายน้อยถือลอตเตอรี่2ใบ3ตัวหน้า
โอ
โอ้ได้สองใบอยู่ติ้แม่
247
ครับโอ้
บัตรเลข540ที่บอกเขาเจ้าคลิปสุดท้ายมันออก3ตัว540เจ้ายายน้อยบอก40โค้งสุดท้ายมือเลขออกเลย
จ้ะ
ครับ
คันมันออก504ยายน้อยได้อีก3ใบมัน
โอ
อืม
มาออก 540
้ โอ
อื้ม
ยเนาะ
บางนู่นลอตเตอรี่
ครับครับ
ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
มันอยู่ก็
ครับกับไข่ไข่ไข่
ได้จกทุนหน่อยก็ยังดี
ครับครั
ค่ะ
อันแต่ว่าก็บอกเลี้ยงความฝันอันเก่าที่พ่อเพิ่นบอกเนาะโอ้ย
บ
FC ยายน้อยลูกเสียดาย
ค่ะ
เสียดายที่ว่านกมันมาห้องบอกว่า12มันออกงวดนี้ยายน้อยได้บ่แม่นน้อยแสน
อื
อืม
ม
บัดนี้ยายน้อยเลยว่ามาอยู่มาเนาะบอกความเก่าให้ฟังกันเนาะยายน้อยก็มาว่า
ครับ ครับ
พ่อยายน้อยพ่อปู่พ่อแก่เพิ่นก็มาบอกว่าอีหลาบอก FC พ่อน่ะซื้อเลขนี่เด้อ02เคียงเสียนไหวพ่อมันยับขึ้นไปแล้วงวดนี้มันเป็นของเฮาแล้วเพิ่น
ค่ะ
อืมแม่นเนาะเฮาก็เว้ากันจังซั่นเนาะแม่เนาะแม่นอยู่เนาะ
ว่า อื
ก็คือเพิ่นรับไปแล้วเนาะ
มแม่นอยู่ดิพ่อ เพิ่นรับของเฮาแล้วจังไดของเฮางวดนี้จังไดก็ถือมันก็ถืออีหลี
เพิ่นรับไปแล้ว
เพิ่นมีแต่บอกว่าซื้อเลขอย่าลืมเด้อเลขตัวเก่าพ่อจักเพิ่นสิบอกว่าจังไดอีกเนาะดวงเฮาบ่มีเนาะ
อืม อืม
FC เนาะผู้ใดจำจุดยายน้อยเอาก็คือสิได้อยู่ดอก บ้านนี้
ค่ะ
เลขยายน้อยงวดนี้ยายน้อยก็ฝันคือจังได้เบิ่งคลิปของผู้อื่นไปนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้มื้อวันพระที่ผ่านมามาไว้ๆนี่เพิ่นก็มาบอกพ่อก็มาบอก
ครับ
ฝันเห็นเฮียนเก่านี่พอ
เห็นเห็นเห็นเฮียนเก่า
สบายยายน้อยฝันเห็นเฮียนหลังเก่ายายน้อยหลังเก่าเก่าอีหลีของยายน้อย
จ้ะ
ครับ
บันไดเนี่ยปกติบันไดมากที่ตะกี้สมัยตะกี้เฮียนยายน้อยนี่สิมีรถวิบากเด้
อืม
ผู้เดียวของตำบลบงเหนือนี่เขาเจ้ามันสิมีกบขามใหญ่ดินที่ดินของยายน้อยแต่นี่ไปฮอดสี่แยกปุ่นก็แม่นดินเบิดมองแถวนี่
อืม
อืม
สิเป็นกบขามกบขามใหญ่บักขามหวาน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บาดเป็นบันไดคนมีรถมอไซค์สมัยตะกี้เสียบันไดไม้
สิเฮ็ดบันไดไม้ยาว
ยาวๆลง
เอา บ้านยามแล้วก็เอารถขึ้นไปเทิงบ้าน
รถขึ้นรถแล่นขึ้นมานี่
ครับโอ
ยายน้อยหลบฝันเห็นเฮียนหลังเก่ายายน้อย
้
ค่ะ
ฝันเห็นเฮียนหลังเก่ายายน้อยยายน้อยแล้วว่า อันโอ้ยว่าซั่นเก่าปานนี้ก็สิกล้าไต่อยู่บ่บันไดว่าซั่น
อื
ครับ
ปานนี้พ่อนี่เพิ่นก็เลยว่าเบิ่งคันนี้ล่ะบ่กล้าขึ้นพ่อย่าน
ม
บันไดหักเบิ่งเพิ่นละเคาะบันไดที่เป็นบันไดยาวๆลงหั่นแหม
ครับ ครับ
บันไดไม้เนี่ยผู้ออกก็เป็นบันไดดิน
ครับ
เฮ็ดเป็นมาตรฐานให้ เลขตัวเก่าของยายน้อยอย่าถิ่มเด้อ FC เอ้ย34
อืม
อืม
มันมีบทเรียนแล้วเนาะแม่เนาะ
มันมีบทเรียนแล้วเด้
ครับ
มันมีบทเรียนแล้วเด้
มันมักย้อนหลังมันสิมา
มันมาย้อนหลังเนี่ยเราก็สิซื้อถิ่มไว้อยู่แต่ว่า
<laughs> มันสิมาถอนหลังเฮาอีก 3 4ครับ
บัดนี้ยายน้อยก็เลยบอกว่าเลขอันก็สร้างมันเนาะยายน้อยเว้าสู่ฟังอัน
ค่ะ
ครับ
บัดก็มาบอกว่าเรื่องฝันมันพ่อสวดมนต์อยู่เนาะสบายยายน้อยสวดมนต์อยู่ตั้งแต่ สิประมาณ3 ทุ่มฮอด6 ทุ่มสวดมนต์แล้ว
จ้ะ
ยายน้อยก็เลยเผลอหลับไปเลียนลายลายขึ้นในตาเลยนอนลงยังในจิตเฮาน่ะเลียนลาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ลายขึ้นยายน้อยก็ว่าเอ้าว่าซั่น เลขอิหยังคือหลายตัวแท้ว่าซั่น
ครับ
ยายน้อยจิตส่วนหนึ่งของยายน้อยคิดนะ
จ้ะ
โอ้ยมันก็หลายตัวแท้ว่าสิหาซื้อไส อีหล่าอยากได้บ่แม่นบ่เพิ่นว่าพ่อก็สิ
อืม
อืม
ให้ตัวบาดนี้ก็แล้วแต่สิมีปัญญาเด้อเพิ่นว่า
อ่า
อืม
บาดยายน้อยก็ ตั้งจิตตั้งใจคักๆบาดยายน้อย เลียนไป2 บาท3 บาทมาหยุดจึกอยู่ที่หม่องสามตัวท้าย
อืม
โอ้ยายน้อยว่าโอ้เออจังสิยังพอสิหาได้อยู่ดีพอว่าซั่น
ครับ
แต่เพิ่นก็เว้ากับยายน้อยไปยายน้อยก็เลยมาจำแต่เพิ่นเว้าว่ามันก็สิมีแนวมีจิตที่ว่าสิให้เฮาลืมจังซี่นะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืมค่ะ
แต่ยายน้อยจำได้ มัน365เลข
365
โอ้ที่มาหยุดจึกนี่บ่แม่
หยุดจึกนี่
365
แต่ว่าเลขมันคือบ่เคยออกเลข65 ออกยากแต่ว่ามัน
โอ้ย
บ่เนี่ย
ก็บ่แน่เด้
มันก็บ่แน่ล่ะเนาะแม่เนาะ
ตัดเล่นแล้วแม่ 36นี่
มันก็บ่แน่แต่ว่าเลขอะไร FC ยายน้อยบอกเด้อ6กับ9มันตัวเดียวกันเฮาซื้อ95 65ไว้นำ
ค่ะ
ครับ
3663ไว้นำเลขน่ะ
จ้ะ
เออ แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
แม่นครับแม่แม่นแม่น
อืม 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 แกได้เป็นโลดใช่ป่ะ อืม นี่
อืม
นี่แหละบ้านนี้ พ่อมาซื้อเลขตัวนี้เนาะพ่อมาซื้อเลขตัวนี้แล้ว ก็เลยมาฝัน บ่ได้ฝันอิหยังซ้ำซากก็ฝันว่าพ่อเพิ่นมาหาอีก
ครับ
จ้ะ
เพิ่นมาหาเพิ่นว่าเพิ่นบ่เข้าหน้าบ้านเด้บ้านนี้เพิ่นเข้าหลังบ้านเพิ่นว่า
เขาเพิ่นมาทางหลัง
เพิ่นมาทางหลัง
ครับ
สูเลยเลขสิเข้าเลขท้ายแล้วงวดบ้านนี้เพิ่นก็เลยว่าเอ้าพ่อว่าซั่น
อืม
ข่อยนอนอยู่เนาะข่อยว่าเอ้าพ่อว่าซั่นเป็นหยังพ่อคือมาเข้าหลังบ้านเอ้ากูสิเข้าหลังบ้านมันสิเป็นหยังกูเข้าไสก็ได้เพราะว่ามันเป็นเฮียนกูเพิ่นว่า
อื
อืมพ่อเพิ่นว่า
ม
เออพ่อเพิ่นว่าเนี่ยพ่อแก่นี่ล่ะ
ครับ ครับ
เอาว่าซั่น ยกมือขึ้นดูว่าซั่นเพิ่นบอกยายน้อยนะชบา
จ้ะ
ครับ
ยายน้อยเลยว่ายกมือขึ้นบ่แม่นบ่แม่นเพิ่นว่าเอายกจังไดสั่นมือเลยยกเพิ่นบอกว่าหักลงเพิ่นบอกหักหนึ่งลงหัก
อืม
หักหักหัก
คนเฮามันก็มีหานิ้วแม่นว่า
ครับหักลงนิ้วหนึง
เออเพิ่นเลยบ่เอาลงนิ้วนึงว่าซั่น
ครับ
เพิ่นเอาฝ่ายผูกแขนที่เป็นวงกลมแม่ชบา
จ้ะ
วงกลมที่เฮาซื้อสำเร็จแล้วแม่พ่อ
ครับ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 
สำเร็จแล้วเพิ่นก็มาสุบมือยายน้อยให้มึงจำให้มึงจำมึงเป็นหยังคือซื้อเลขบ่ถูกแท้เพิ่นว่าเอาให้มึงจำแล้ว
ครับ
อืม
บาดนี้ให้มึงจำมา เอาฝ้ายผูกแขนใส่จนเต็มนิ้วมือ
โอ้แต่ว่าเป็นฝ่ายที่สำเร็จเป็นวงกลม
เป็นวงกลมสีแดง
โอ้ย
สีแดงคืออย่าง
ก็จะเซียว 04เป็นค่ะบอกว่า
วง บาดนี้ยายน้อยก็สิตีให้ได้ FC
เออเอา
นิ้วมือนี่ก็4นิ้วเด้
ครับ
แม่นบ่วงกลมสีแดงอันก็เป็นศูนย์นี่ศูนย์ใส่
อัน ครับ
ค่ะ
มือ
นี่แล้ว
นี่แล้วเลขซื้อเอาเลย4041 1กับ0มันตัวเดียวกัน
อื
สิคือ
ม
2112นี่พอเฮาเอ้ย
แม่นแม่นแม่นครับแม่แม่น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 
สิคือ อันนั้นนี้พอเฮาเอ้ยเน้นนี่ล่ะเน้น4041เราค่อยเล่นคักนะตู้เดียวนี่
ครับครับ ครับ
หนักเลยบ่แม่4041นี่
ตัว59กับ56ที่เพิ่นให้ก่อนยายน้อยเอาเป็นตัวกัน
แล้วบัดนี้ให้ผมถามแหน่ว่าอันเว้าย้อนไปความเก่าความฝันเนาะผมสิถามว่าบ้านเลขที่หลังเก่าแม่
อืม
76
76โอ้ ก็ที่ว่าในความฝันแม่น่ะเลยถามว่าบ้านเลขที่ตัวเก่านั่น
เลขที่ตัวเก้ามัน76
76 โอ
ถ้าเลข้มา 6นี่ซื้อถิ่มไว้นะ
ครับ
FC เอ้ย6776ซื้อถิ่มไว้จัก
อืม นั่นคือบ้านเลขที่หลังเก่าที่เฮาฝันเห็น
สิ ว่าเก่า บ้านเลขที่หลังเก่าข่อยอีหลีตัวนั้นน่ะเพราะไง
ครับ
พอเฮาเพิ่นรถถามเรียกว่าบ้านเลขที่นั้นบ่ได้สลางใจเนาะ
ค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่อัน76
อืม
ครับ
อันบ้านเลขที่ใหม่นี่45เฮาบ่ได้ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ใหม่ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่เก่าเฮียนก็หลังเก่านั่นล่ะ
ก็ครับก็นั่นก็เลยถาม ครับ
หลังเก่าข่อยว่าโอ้ข่อยว่า
บ่อนผันหามาว่าอุ้ยบ้านเลขที่เก่าปฏิว่าน่ะนะผมก็เลยคิดอยู่นะ
แม่นมันออกมาแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันละ นั่นล่ะเลขยายน้อย
อืมครับครับ เอา FC เฮาครับมื้อนี้มาแต่เช้า
เชิญสิพ่อกัน
มา ครับมาสามเที่ยวแล้วเนาะ
เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะ อีแม่น้อยเพื่อนว่านักนักไปที่40กับ41เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
เน้นหนักเลยนะคะ
ครับเอาแคปหน้า
จ้า
ตัวอื่นเป็นตัวรองนะคะเนาะ
จอไว้ FC เฮา
จ้า
แล้วก็ตัว76ทางใต้นี่เป็นบ้านเลขที่หลังเก่าที่คุณแม่น้อยเฮาฝันเห็นบ้านหลังเก่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ76นี่ครับทางใต้เป็นบ้านเลขที่หลังเก่าที่คุณแม่เฮาฝันเห็นเนาะครับเนาะ มาหลายเที่ยวอยู่แม่บ่เห็นกันแต่ว่ามื้อนี้มันก็พอจนได้คือเก่าเนาะแม่เนาะ
<laughs> พอได้คือเก่าคันดวงอันนั้น
ครับสะพานบุญ FC เฮาครับดวงสมพงษ์กัน
ค่ะ
ครับ
อันละ นั่นล่ะเลขยายน้อย
อืมครับครับ เอา FC เฮาครับมื้อนี้มาแต่เช้า
เชิญสิพ่อกัน
มา ครับมาสามเที่ยวแล้วเนาะ
เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะ อีแม่น้อยเพื่อนว่านักนักไปที่40กับ41เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
เน้นหนักเลยนะคะ
ครับเอาแคปหน้า
จ้า
ตัวอื่นเป็นตัวรองนะคะเนาะ
จอไว้ FC เฮา
จ้า
แล้วก็ตัว76ทางใต้นี่เป็นบ้านเลขที่หลังเก่าที่คุณแม่น้อยเฮาฝันเห็นบ้านหลังเก่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ76นี่ครับทางใต้เป็นบ้านเลขที่หลังเก่าที่คุณแม่เฮาฝันเห็นเนาะครับเนาะ มาหลายเที่ยวอยู่แม่บ่เห็นกันแต่ว่ามื้อนี้มันก็พอจนได้คือเก่าเนาะแม่เนาะ
<laughs> พอได้คือเก่าคันดวงอันนั้น
ครับสะพานบุญ FC เฮาครับดวงสมพงษ์กัน
ค่ะ
ครับ
ฝันบ่ยากดอก บ่ปิดบ่บัง คือจั่งงวดฝันว่าได้ปลาสามตัว ปลาสามตัวอยู่กะละมัง เพิ่นให้เบิ่งงวดนั้นก็ โอ้ ว่ามันถืกคักอยู่
ค่ะ
บ่มีแนวปิดแนวบัง อันนี้ เข้าหลังบ้านเนาะ เอามามือมาดู เอามือมาดู ว่าซั่น สุบปับ สุบปับ
สรุปตัวเลขยังไง
แต่เลขในลอตเตอรี่น่ะบ่มีแล้วเด้อ อยู่แผงใดก็บ่มีแล้ว 4041
อ๋อ บ่มีขายเลยบ่แม่
บ่มี อ๋อ ซุมมัน มื้อนั้นยายน้อยมา ยายน้อยก็อยากได้ แต่ว่ายายน้อยก็ได้อยู่หกใบ
ครับ
เพราะว่าคนที่ยายน้อยถือลอตเตอรี่นำเพิ่นนั่นโทรบอกเขาเจ้าว่า
41 นี่มักอยู่ดิแม่ มัก 41 อยู่ดิ งามอยู่แม่ เอาพี่น้องคะ กะแม่น้อยเพิ่นกะให้นะคะเนาะ
ครับ
สามตัวนะคะ 365 นะคะ แล้วก็อย่าลืมตัวเก่าของเพิ่นคือ 34 นะคะเนาะ แล้วก็ 36 39 นะคะ 65 95 นะคะ 4041 นะคะ เป็นตัวที่เน้นหนักนะคะเนาะ บ้านเลขที่ 76 เด้อค่ะพี่น้องคะ พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่เด้อค่ะ
ครับ แม่ครับ
สวัสดีจ้า เอฟซีทุกคน ซื้อเด้อ ซื้อให้เบิดสุดตัว ตัวละ 10 บาท
หาให้ได้เนาะแม่เนาะ
หาให้มันได้
ลอตเตอรี่นะคะ
มันเข้าอยู่แล้วล่ะ
โอ้ บ่มีขายแล้วเนาะแม่เนาะ 4041 เฮานี่
ยาย มื้อนั้นนั่น